การขับเคลื่อนวาระป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและ To be Number One จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องตามแผนปฏิบัติการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบไปด้วย หก มาตรการซึ่งได้ดำเนินการตามเป้าหมายครบทุกมาตรการ โดยจังหวัดศรีสะเกษดำเนินการขับเคลื่อนวาระจังหวัดตามแผนปฏิบัติการภายใต้นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบไปด้วยโครงการกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ โครงการงบประมาณ หกแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง บาทเป็นแนวทางในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดและขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวสู่การปฏิบัติในทุกพื้นที่โดยมีกลไกการดำเนินงานภายใต้ สาม แนวทาง หก กลยุทธ์ประกอบไปด้วย แนวทางที่ หนึ่ง คุณภาพชีวิตดีกลยุทธ์ที่ หนึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการรีเอ็กซเรย์ สิบ ขั้นตอนหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ร้อยสี่สิบสอง หมู่บ้าน ยี่สิบสอง อำเภอดำเนินการจัดตั้งหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบสาม หมู่บ้าน พัฒนาศักยภาพคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินระดับอำเภอ ยี่สิบสอง แห่ง ยกระดับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินสู่การเป็นต้นแบบด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมประกวดกองทุนแม่ดีเด่นระดับจังหวัด โครงการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัดหนุนเสริมสัมมาชีพชุมชนแก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง หรือผ่านการบำบัดคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามค่าเป้าหมาย กลยุทธ์ที่ สอง To be Number One ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดำเนินงานโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอในสถานประกอบการในสถานศึกษาและในชุมชนครอบคลุมทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอโดยมีสมาชิกชมรม To be Number One จำนวน สามแสนห้าหมื่นแปดพันเก้ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีชมรม To be Number One จำนวน เจ็ดร้อยห้า ชมรม ผู้เสพผู้ใช้ยาเสพติดได้รับการบำบัดแบบจิตสังคมบำบัดตามโครงการใครติดยายกมือขึ้น จำนวน สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เยาวชนอายุ สิบถึงยี่สิบสี่ ปีเข้าสู่กระบวนการยาเสพติด ลดลงร้อยละ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง ผู้ผ่านการบำบัดได้รับการดูแลต่อเนื่อง หนึ่ง ปีไม่กลับไปเสพซ้ำร้อยละ หกสิบห้าจุดแปดหนึ่ง และคืนคนดีสู่สังคมโดยการฝึกพัฒนาอาชีพ สี่ร้อยสิบ ราย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดศรีสะเกษได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง จากการประกวด To be Number One Idol โดยน้องกัจจัง นางสาวภัคพร สมภาวะ จากโรงเรียนสตรีสิริเกศและพัฒนาสถานศึกษาเพื่อเป็นต้นแบบต่อเนื่องจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบแปด แห่ง ขยายเครือข่ายในสถานศึกษาจำนวน เจ็ดสิบแปด แห่ง และให้ความรู้การจัดตั้งชมรม To be Number One ในสถานประกอบการ เพื่อขยายเครือข่ายการดำเนินงานโครงการ To be Number One มีสถานประกอบการสมัครใจจัดตั้งชมรมใหม่จำนวน สี่ แห่ง กลยุทธ์ที่ สาม พัฒนาพื้นที่บูรณาการส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดตั้งแต่ประถมวัย จังหวัดศรีสะเกษโดยสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้จัดทำโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ อี เอฟ โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดดำเนินการร่วมกับเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง สี่ เขต และเป็นจังหวัดนำร่องของประเทศ ในการพัฒนาพื้นที่บูรณาการส่งเสริมทักษะสมอง อี เอฟ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดตั้งแต่ปฐมวัยที่อำเภอราศีสไลยและกำหนดเป้าหมายในการส่งเสริมพัฒนาทักษะทางสมองสำหรับเด็กประถมวัยจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แห่ง เพื่อให้เด็กรู้คิด รู้ทำ ยับยั้งเป็น สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็ก และช่วยลดโอกาสยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดได้ในอนาคต แนวทางที่สอง ไม่มีปัญหายาเสพติด กลยุทธ์ที่สี่ เสริมสร้างพลังการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยการสร้างการมีส่วนร่วมและความเข้มแข็งของหมู่บ้านชุมชน ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดำเนินการต่อกลุ่มผู้ค้าและผู้เสพ นำเข้าสู่กระบวนการบำบัดในหมู่บ้านชุมชน ตามเป้าหมายบัญชีรายชื่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยดำเนินการในตำบลมั่นคงตามรูปแบบเขินโมเดลจำนวน สิบเอ็ด ตำบลนำร่อง โครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบสอง อำเภอ จำนวน สี่สิบสอง แห่ง โครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดจำนวน สองพันหนึ่ง คน กลยุทธ์ที่ ห้า ยุทธการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน จังหวัดได้กำหนดนโยบายกดดันและทำลายโครงสร้างการค้าและเครือข่ายยาเสพติด โดยจัดตั้งชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน บูรณาการงานข่าวร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการวางแผนเข้าจับกุม และขยายผลการจับกุมยาเสพติดทุกข้อหา และจัดทำระบบข้อมูลข่าวสารยาเสพติดให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ องค์กรที่มีผลงานระดับดีเด่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการปราบปรามยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจับกุมผู้กระทำความผิด สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ราย ผู้ต้องหา สามพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ของกลางยาบ้า หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เม็ด ยาไอซ์ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม กัญชาแห้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัม จับกุมยาเสพติดข้อหาร้ายแรง สองพันแปดสิบ ราย ยึดทรัพย์สินมูลค่า ยี่สิบล้านห้าแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แนวทางที่ สาม คืนคนดีสู่สังคม กลยุทธ์ที่ หก ดำเนินการตามกระบวนการขับเคลื่อน การบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติดโดยชุมชนเป็นศูนย์กลาง ผู้ป่วยยาเสพติดได้รับการติดตามดูแลช่วยเหลือต่อเนื่องอย่างน้อยหนึ่งปีหลังการบำบัดรักษา การดำเนินงานยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้สมัครใจบำบัดรักษาจำนวน สามพันสี่ร้อยสาม รายเกินกว่าเป้าหมายกำหนด การขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้หมู่บ้านและชุมชนที่มีการแพร่ระบาดรุนแรงลดลง เจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสามสี่ และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดแนวทางสร้างการรับรู้ การดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เน้นการส่งเสริมป้องกัน กิจกรรมในโครงการ To be Number One บำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพยาเสพติด โดยใช้เครื่องมือสมัครใจบำบัด ทั้งในสถานพยาบาล และบำบัดโดยชุมชนมีส่วนร่วม ในรูปแบบเขินโมเดล และปราบปรามโดยยุทธการ สองสามแปด พิทักษ์นครลำดวน เพื่อทำลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดทุกระดับ รวมทั้งป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด ในหมู่บ้านและชุมชนในรูปแบบเขินโมเดล เพื่อให้จังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่ปลอดจากยาเสพติดอย่างแท้จริง